ฮะผีนางฟ้าใช่ไหม แบบอุ๊ยผีล่ะผีบ้านแม่มึงสวยขนาดนี้เหรอ มึงดูยังไงเป็นผีนางฟ้า ดูยังไงให้มันเหมือนผี หน้ากูฉ่ำขนาดนี้ ตากูดูคุณตาดูกรีดอะไรนงอะไรเนอร์ พูดอะไรอ่ะ ดูอะไรเนอร์ด้วย อะไรเนอร์กูฉ่ำขนาดนี้อย่าบอกเหมือนผี พูดอะไรไม่เกรงใจช่างแต่งหน้าเลย เดี๋ยวให้ช่างแต่งหน้าจัดการนะ ไม่ได้รับบทผีจ้ะรับบทนางเอก86แล้วทุกคนทุกคนทุกคนเหลืออีก14บ้าน14บ้านสุดท้ายขอบคุณค่ะ14บ้านสุดท้าย
ขายเร็ว
14บ้านสุดท้ายจ้ะ กดตะกร้าเลย จบ14บ้านสุดท้ายนะคะกดตะกร้าให้หนูหน่อย เก็บได้นานไหมอยู่ในตู้เย็นเก็บได้1อาทิตย์ อุ้ยทุกคนหนูขออีกนิดเดียว12บ้านสุดท้ายจ้ะ12บ้านสุดท้ายนะคะอินทรีแดดเดียวทอดให้เสร็จพร้อมทานได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟทานได้เลยเนื้อสดสะอาดทำวันต่อวันทอดวันต่อวันสั่งวันนี้พรุ่งนี้ส่งทันทีหลังส่งกรุงเทพ1วันของถึงปริมณฑล2วัน นะหลังส่งกรุงเทพ1วันของถึงปริมณฑล2วันถ้าเป็นจังหวัดไกลๆ3วันถึงค่ะไม่เกิน3วันนะคะของที่ส่ง ไม่เกิน3วันได้ของทันที200 239จะได้2ชิ้นนะคะขนาด200กรัม ไปหน้าสวยเหมือนนางงามแสงระวี กดตะกร้ากดตะกร้า เน่ข้าวจิ๊บก็ได้ ข้าวจิ๊บเลยกาแฟจิ๊บก็อร่อย กดกาแฟให้กินสักแก้ววะ ระวังระวัง มาจ้ากดตะกร้าได้เลยนะคะอินทรีแดดเดียวนะแม่ทอดให้เสร็จแล้วพร้อมทานได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟแม่ทานได้ทันทีแพรรี่ทานได้ทันทีแพรรี่ ตาสวยสวย อ่ะไปใครจะเข้าจิ๊บ
เจ๊เจอแกงแน่
ทำไมอ่ะ
นี่ ล่าสุด
อันนี้คนละที่กัน
เมื่อสักครู่เอาก็ตรงแม่น้ำ
อันนี้ใคร อันนี้ดาราเหรอ
<laughs> เมื่อสักครู่
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ดาราเนี่ยอันนี้
แต่ว่าแกลงไง
ดังพันกรเนี่ย กดตะกร้าได้เลยค่ะกดตะกร้าได้เลย
ยังไงไปสิ
ได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟทานได้เลย คนนับล้านก็สู้เธอไม่ได้เลย
เออเอาไปเซลสิ เอานี้ไปเซลสิ
ไม่ใช่พี่มิกเนี่ยต้องแชร์กับพี่มิก
เอาเหรอ
เธอไปอยู่ไหน
โอ้ยปวดฉี่ขอไปฉี่ก่อนแล้วกัน
ทำไมเธอเพิ่งมาให้เจอถ้ามึงชาปุยนุ่นมานี่ค่ะปลาอินทรีแดดเดียวนะคะ
<laughs> โอ้ยังไม่ถึงเหรอ เย็นขอโทษขอโทษ
กดตะกร้านะคะ ไปดูกาแฟให้เขาหน่อยสิเธอ เอาตังไป แล้วก็ลูกอมด้วยนะตะ ลูกอมหน่อย
ได้
จะไปซื้อกาแฟขอเข้าห้องน้ำก่อน
เอาไปเอาตังไป ทุกคนอีก6บ้านค่ะ ทุกคน
น้ำไม่ลงเหรอ
ลงพี่ ตั้งตีเลย
อะไรขายโบสถ์มาตั้งบ้านคืออะไร
ขายหมดช่างมา กาแฟกับลูกอมนะ
กดตะกร้าให้หน่อยอร่อยขอบอกขอบคุณที่การันตีค่ะปลาเพิ่งมาส่งวันนี้ขอบพระคุณค่ะ ปลาเพิ่งมาส่งวันนี้ ใจดีกดตะกร้าให้หนูหน่อยแม่เอ๋ย คุณแม่ขาใจดีกดตะกร้าเลยจ้ะ ใจดีกดตะกร้าเลยค่ะ เป็นอะไรเจ้าหญิงน้อยไม่ได้เป็นอะไรเลยค่ะ ไม่ได้เป็นอะไรเลย ยังต้องไปถ่ายอันนี้อีก เธอไปอยู่ไหนทำไมเธอเพิ่งมาให้เจอ เธอรู้ไหมบนโลกนี้มี ไม่ได้เลย คนน่าปราน สวัสดี900ท่านค่ะแวะเติมกาแฟหน่อย แวะเติมกาแฟหน่อยไม่ไหวจริงๆวันนี้อยากทานกาแฟ สั่งอีก1แพ็คแล้วค่ะขอบพระคุณค่ะ เนี่ยหนูจะตะกร้าหนูจานนี้แล้วแม่หนูขอแค่100บ้านเองแล้วเดี๋ยวหนูค่อยมาไลฟ์ใหม่ ขออีกนิดนึงจะได้แล้วจะได้ยอดแล้วจะได้ยอดแล้วแม่หนูขอแค่100บ้านเองค่ะ แพ็คละ4ชิ้นถ้าเป็น200กรัมจะได้2ชิ้นนะคะแต่ถ้าเป็น400กรัมจะได้3-5ชิ้นแต่ถ้าแพ็คส่วนใหญ่เนี่ยจะได้4ชิ้นอะไรแบบนี้นะคะ กดตะกร้าให้หนูหน่อยแม่ กดตะกร้าให้หนูหน่อยจ้าใจดีกดตะกร้าให้หนูหน่อย970ท่านนะจ๊ะ970ท่านสวัสดีค่ะ ไป ระวังเด้อ ขอบพระคุณจ้าไม่กินน้ำกินอะไรหรอ
ไม่เอาอ่ะ
อร่อยทุกอย่างปลา ทุเรียนกวนทุเรียนทอดขอบคุณค่ะอร่อยทุกอย่างเพราะว่าเราคัดของดีมาขายนะแม่ถ้าของไม่ดีเราไม่ขายบอกตรงๆไม่ดีไม่ขายจ้ะ เป็นคนที่ถ้าของไม่ดีไม่ขายจ้ะไม่ดีไม่ขายไม่อร่อยไม่ขายจ้า คนนับร้านก็สู้เธอไม่ได้เลย อินทรีแดดเดียวจ้าทอดให้เสร็จพร้อมทานได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟทานได้เลย ใจดีกดตะกร้าเลย คนนับร้านก็สู้เธอไม่ได้เลย
โห
แบบโรงงานต้องทำให้สูงหน่อยใช่ไหมคะที่เราเคยคุยกันแล้วก็มีต่อออกมาทางด้านนอกที่ไว้จอดรถด้วย มีหลังคาต่อออกมาด้านหน้า อีกหนึ่งชั้น แล้วช่วยคิดเรื่อง ทุเรียนทอดทุเรียนทอดเหรอคะเอาวันนี้ก่อนนะคะทุกคนเอาปลาอินทรีก่อน ทุกคนจ๋าขอปลาอินทรีก่อนเลยเรื่องอื่นเอาไว้ก่อนนะคะตอนนี้ต้อง ปลาอินทรีแดดเดียวเท่านั้นค่ะ
โห
อะไร
แบบนี้เลยเหรอ
ก็แบบนี้ไง
โห
อ่ะแพรรี่นะ ไปทำแบบมักง่ายทำไมอ่ะ
เลิศมาก
กดตะกร้าเลย
เจ๊ดูดีมากอ่ะ
อ้าวคนมี taste นี่เป็นคนมี taste ไม่ใช่
เฮ้ย
คนไม่มี taste หล่อนเป็นคนไม่มี
อ๋อ
taste
อันนี้ก็คือจะเอาอีกคันนึง
ไม่ใช่ไว้จอดมอเตอร์ไซค์
อ๋อฟอร์ดอุ้ยสวยมาก
รถอะ3 คันถูกแล้วก็ที่เหลือไว้จอดมอเตอร์ไซค์
โอ้โห
แต่รถกระบะน่ะไม่ได้เอามาจอดข้างในหรอกก็จอด2 คันแล้วก็ มันก็มีต้องมีที่ว่างที่อะไรบ้าง
นี่ขนาดบอกว่าเดี๋ยวรอให้บ้านเสร็จก่อนนะเดี๋ยวทำโรงงานแต่อันนี้ออกแบบโรงงานมาเรียบร้อยละ เลิศอ่ะ
ใช่
เดี๋ยวไปนอนโรงงานดีกว่าเว้ย
สวยปะล่ะทำงานสวยไหม
สวย อุ้ยดีอ่ะ
คน
โหทำดีมาก
นับล้านก็สู้เธอไม่ได้เลย กดตะกร้ามานะคะ ไม่สวยจะทำทำไม กดห่อใหญ่จาก FC ค่ะขอบพระคุณจ้ะแม่กี่ออเดอร์แล้วเนี่ยโอ้แม่กดตะกร้าให้หน่อยนะโหแม่กดตะกร้าหน่อยค่ะ
โหพี่
โหแม่กดตะกร้าหน่อยแม่977ท่านไปใช้เวลาให้คุ้มค่าเลยถ้ารถไม่จอดตรง ที่ปลายทางดิฉันจะไม่ลงไลฟ์ดิฉันจะอยู่กับผู้ชมทุกคนที่รักดิฉันและเอ็นดูดิฉัน ใครไม่รักไม่เอ็นดูเราก็ไม่เป็นไรจ้ะก็ไม่ต้องเข้ามานะคะไม่ต้องเข้ามาก่อกวน นะคะกดตะกร้ากดตะกร้าเลยนี่มันคือช่องแพรเล่ นี่มันคือช่องแพรรี่ไพวันนะคะ
แทนเดี๋ยวเตรียมโทรศัพท์ไว้ให้เครื่องหนึ่งนะเพราะว่าเดี๋ยว
ใช่ถ่าย
เจ๊จะโดนแกล้งแน่นอน
คือยังไงวะ
แกโดนจับถ่ายคลิปแน่เออดิ ความเร็ว
ก็เดี๋ยวก็รู้ว่าใครแกล้งใคร
เออ
เตรียมปลาไว้ให้แล้วกัน
มึงเอาโทรศัพท์เดี๋ยวกูไว้ให้เครื่องหนึ่งเลยนะ เตรียมปลาไว้ดีๆอ่ะ
คนนับร้าน กาแฟอุ้ยใส่น้ำแข็งน้อยไปหาเมื่อยมึง เอาใส่นี้ไปเลย เดี๋ยวต้องกิน แล้วกาแฟมันเข้มมากโอ้โหแล้วมึงใส่น้ำแข็งมานิดเดียว
ไม่น่าจะได้เล่นเกม
จะกินได้ไหม
ไม่วันนี้กูไม่ได้กูนอนเต็มที่ไม่ต้องกลัวหรอก พี่แพรรี่จมูกสวยสวยตรงไหนอ่ะ อันนี้แม่ให้มาเลยนะคะดั้งเดิม ปลาอินทรีแดดเดียวนะทอดให้เสร็จเลยสั่งวันนี้พรุ่งนี้ส่งทันทีหากินยากนะคะปลาอินทรีสดๆที่ทำแดดเดียวภายใน1วันหายากมากส่วนใหญ่จะมีแต่ปลาอินทรีเค็มนะคะจะมีแต่อินทรีดองเกลือหมักเกลือนะคะแต่นี้เป็นปลาอินทรีเนื้อสดที่ทำวันต่อวันรสชาติอร่อยมาก หอมนะคะกลมกล่อมไม่คาวไม่เค็มนะจ๊ะกล้าท้าให้ลองสั่งไปทานดูได้และจะติดใจแน่นอนอันนี้คือท้าเลยกล้าท้าให้สั่งไปทานเลยค่ะ เพราะว่าปลาอินทรีเรามันฉ่ำจริงๆท้าเลยใครยังไม่เคยลองทานท้าให้ทานได้เลยจ้ะ ท้าให้สั่งได้เลยค่ะ ทำสดทำใหม่ กดตะกร้าเลยนะแม่นะเดี๋ยวถึงจะถึงที่หมายแล้วนะจ๊ะ ขอหนึ่งบ้านวันนี้ไปถ่ายหนังต่อจ้าวันนี้มีถ่ายหนัง ทอดมาให้แล้วค่ะคุณพี่ปิ่นจ๋ากดตะกร้าเลยค่ะทอดให้เสร็จที่ถืออยู่เป็นแบบแพ็คใหญ่ค่ะ4ชิ้นจ้ะแม่
อีกแก้วหนึ่งไม่ทันพี่
เออ
ไป
เข้าห้องน้ำอยู่เอามาหายหมดละ
อ๋อ
กดตะกร้าเลย
เดี๋ยวค่อยสั่งนะ
กดตะกร้าให้หนูหน่อยนะคะขอ1บ้านตอนนี้เลยจ้ะ คุณแม่1บ้านเลยแล้วก็เราจะได้รีบส่งกันอะไรกันเราไม่ต้องเอาไปเวฟอีกใช่ไหมถ้าคุณลูกค้าขี้เกียจไม่จำเป็นเลยเพราะว่าปลาสุกแล้ว 100% นะคะไม่อุ่นไม่เวฟทานได้เลยอันนี้เราทำมาเพื่อตอบโจทย์สำหรับคนที่อยากได้อะไรแบบทานง่ายๆแต่ถ้าใครอยากได้แบบของร้อนแนะนำให้เวฟให้อุ่นนะคะแค่ 1-2 นาทีทานได้เลยคุณแม่จ้อเจ๊จ้อเอาพะโล้ไปเลี้ยงโรงทานจริงไหมเนี่ยฉันถามหล่อนหน่อยสิเจ๊จ้อ ฮะ คุณแม่ เอาพะโล้ไปเลี้ยงโรงทานจริงเหรอ ทำไมทำร้ายผู้คนอย่างนั้นล่ะ อ๋อให้ไก่ แล้วมันมีคนน่ะ มันมีคนไปตัดฉันก็ว่าเจ๊จ้อเขาจะทำอย่างนั้นเหรอเขาไม่ทำหรอกนะ เขาจะเอาไปเลี้ยงโรงทานเหรอ มันก็ไม่ใช่มั้งเขาก็รู้เรื่องรู้ราวอยู่นะ ถ้า <laughs> เอาไปเลี้ยงโรงทานนี่ดูไม่จืดเลยนะ อูมามิเลยนะบอกให้ ถ้าเอาไปเลี้ยงโรงทาน แล้วใครมันก็ช่างเอาไปตัดต่อรูปนะแล้วก็เหมือนมากเลยรูป AI ใส่ชุดสีแดงซะสวยเลยนะเหมือนรูปจริงมาก แล้วก็ดราม่าไงอีพวกไม่รู้ก็ไปคอมเมนต์กันใหญ่กูก็ว่าแล้วนะว่าเป็นรูป AI กูว่ากูก็ดูออกอยู่นะว่ามันเป็นรูป AI กดตะกร้านะแม่นะขอบพระคุณค่ะ 1,100 ท่านสวัสดีจ้า 1,100 ท่านกดเลยสวัสดีค่ะวันนี้สวยมากสวัสดีพี่หนูแว่นค่ะพี่หนูแว่นเป็นเด็กดีขอบพระคุณจ้า เดี๋ยวขอไปถ่ายหนังก่อนที่จริงเจ๊จ้อควรมาถ่ายนะเป็นมีมได้นะ
เออทำไมไม่มา
เดี๋ยวต้องบอกพี่พศกัน เอาเจ๊จ้อมาถ่ายหอแต๋วแตกดีกว่า มาถ่ายคู่กับเจ๊เพชรปากปลาร้าให้อยู่ซีนเดียวกันให้ด่ากัน
เอาแกไม่ถูกกันเหรอ
ถูกก็ให้อยู่ซีนเดียวกันไง คนแบบว่าเลิศๆต้องอยู่ซีนเดียวกัน
ยังเหมือนกันเลย
บุคลิกคล้ายกัน ทุกคนหนึ่งบ้านนะจ๊ะตอนนี้ได้127บ้านแล้วขอบคุณค่ะสวยมากค่ะวันนี้โอเค ปลาทอดพร้อมทานเลยค่ะพี่เจทอดให้สำเร็จทอดให้เสร็จสำเร็จรูปพร้อมทานได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟทานได้ทันทีจ้ะ พร้อมทานจ้ะพร้อมทานทอดให้แล้วพร้อมทานขอบคุณ108บ้านนะจ๊ะขอบพระคุณจ้า ขออีก2บ้านนะคะแม่ <coughs> หนูขออีกแค่2บ้านพอจ้ะ ขออีกแค่2บ้านพอจ้า ไป ไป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  ไปไป กดตะกร้าเลยกดตะกร้าเลยกดตะกร้าเลย กดตะกร้าเลย ใจดีกดตะกร้าเลยจ้า ขออีกสัก2บ้านนะคะขออีกสัก2บ้านนะจ๊ะขออีกสัก2บ้านจ้ะ เธอไปอยู่ไหนทำไมเธอเพิ่งมาเจอได้รับของวันนี้อร่อยขอบคุณค่ะ เจ๊ครับเรียกทำไม เรียกทำไมจ๊ะ ไม่อนุญาตให้เรียกค่ะ ไม่อนุญาตให้เรียกค่ะเรียกทำไมจ๊ะ อินทรีแดดเดียวทอดให้เสร็จสำเร็จรูปพร้อมทานได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟทานได้เลยใจดีกดตะกร้าให้หนูหน่อยขอบพระคุณค่ะ ใจดีกดตะกร้าให้หนูหน่อยนะคะขอบพระคุณค่ะกดได้เลยนะจ๊ะกดได้เลย กดได้เลยกดได้เลย หนึ่งบ้านหนึ่งบ้านได้ไหมจ๊ะหนึ่งบ้านได้ไหมจ๊ะ หนึ่งบ้านได้ไหมอ่ะ หนึ่งบ้านให้หนูหน่อยได้ไหมอ่ะ ตอนนี้เลยคุณแม่990ท่าน
เดี๋ยวเตรียมปลาไว้ก่อน
อู้ทำไมรถเยอะจัง เตรียมปลาไว้หน่อยปลาเอาปลาอันใหม่ๆที่เรายังไม่เคยนะ
มันยังไม่มีเลย
ขอแบบแพ็คใหม่ๆ
โหอันนี้สวย
แพ็คสวยๆนั่นแหละที่เรายังไม่ได้อันนี้ แล้วก็เดี๋ยวเขาก็ฝากเธอไปด้วยเลยนะตอนที่เธอไปบุรีรัมย์อ่ะ
อ๋อได้
เนี่ยแพ็คใหม่ๆเนี่ยถ้าเผื่อไม่ได้ให้ใครที่นี่แต่ถ้าได้ให้ใครที่นี่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาค่อยส่งไปให้เธอใช่ขอดูสถานการณ์ก่อนเพราะว่าบางทีก็เดี๋ยวดูจังหวะดูอาจจะถ่าย
ได้ โอเคค่อยส่งไป
กับขอพี่เกาะพี่เกะก็ถ่ายถ้าเขาไม่วุ่นกันมาก
ได้ได้
ถ้าวุ่นก็เกรงใจเขาเหมือนวันนั้นนะทุกคนอยากกลับบ้านหมดแล้ววันนั้นนะ
ใช่
4 ทุ่มคือแบบรีบ